วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ที่ สิบสอง สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย อันที่หนึ่งนะคะคือหน้าจอ มีหน้าที่แสดงผลข้อมูล อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่สองคือ ซี พี ยู ซี พี ยู มีหน้าที่ประมวลผลข้อมูลนะคะเด็กๆ ต่อไปอันที่สามนะคะ เมาส์ เมาส์มีหน้าที่เป็นหน่วยรับข้อมูลนะคะ ใช้ชี้ตำแหน่งนะคะเด็กๆ อันที่สี่นะคะ แป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์เป็นหน่วยรับข้อมูลนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวเด็กๆนะคะ กดเข้าไปที่ลิงก์นะคะ จิ้มเลยค่ะ ปึ๊บนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวหน้าจอนะคะ จะปรากฏ จะปรากฏนะคะ มาหน้าเกมแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนกดคำว่าเริ่มสีฟ้านะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมสีขาวกรอบสีฟ้านะคะ กดคำว่าเริ่ม ปึ๊บ นักเรียนลากรูปภาพจากด้านซ้ายมือ ไปหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนลากเลยนะคะ เริ่มลาก นักเรียนต้องดูเองนะคะ อันนี้คุณครูทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ เด็กๆจะต้องดูเองนะคะ แล้วจากนั้นนักเรียนก็กดส่งคำตอบนะคะ ปึ้ง นะคะ กดส่งคำตอบ จากนั้นนะคะ หน้าจอจะปรากฏแบบนี้นะคะ ให้นักเรียน อ่า กด leaderboard นะคะ leaderboard อันบนนะคะ
เพื่อดูคะแนนที่เด็กๆทำได้นะคะ แล้วก็เวลาที่เด็กๆใช้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จบแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ